และสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าThe Evil Within Part ที่ 2 ไม่สิ Chapter ที่ 2 สำหรับภาพนี้เราก็ถูกตัดมาที่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลสำหรับ ต่อจากนี้เราไปดู เกมเพลงเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห ภาพเหมือนเราอยู่ในเหมือนจะอยู่ในโรงพยาบาล เอ้า แล้วเรา เอ้ย อะไร เฮ้ย ใครไกลล่าง ไม่เอา ไม่เอา ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็วเข้า ไม่เอา อะไร อะไรมันขึ้นมา ไม่ no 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 อ๋อ โอเคแล้ว เอ้า ตัวเราแค่ฝัน คือเราตกมาจากเขาจาก part ที่แล้วไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเรามาอยู่ที่นี่ โอเค spacebar เป็นการหยิบอ่าน อ่านไม่ออกว่ะเฮียอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะออก โอเค ยาเหรอ โอ้มีต่อย มีต่อย เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ
Hello?
ฮัลโหล
Anybody there?
มีใครอยู่ที่นี่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ไม่มีของให้ชัก โอ้โห เราต้องออกข้างนอก เหมือนเราอยู่ในคุกอะใช่ เหมือนมาก หรือเราอยู่ในโรงพยาบาลบ้าหรือเปล่า ไม่รู้ เฮ้ย มันภาพเหมือนมันดึงกลับมา โอ้โห ภาพ อุ้ย คุณหมอ ช่วยผมหน่อยครับ
Are we awake?
อะไร
Is everyone else all right?
ทุกคนเป็นยังไงบ้างอ่ะ แล้วที่เมืองล่ะ
What are you talking about?
นี่คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร น่ะ
You're the only soul
ตอนนี้คุณเป็นแค่วิญญาณอยู่นะ
right now.
คุณหมอ รอผมก่อน ช่วยผมด้วย ผมหน้าแดงหน้าดำไปหมดแล้ว คุณหมอ ผมต้องการ healing factor คุณหมอครับ นี่คือโรงพยาบาลงั้นเห รอ
This place is necessary.
ที่เนี่ยเป็นที่หมอผมขอยาหน่อยคุณหมอ
ที่สำคัญมากสำหรับคุณเลยนะคุณสามารถมาได้ทุกเมื่อเลยแหละ
I've been hospitalized.
คือตอนนี้ผมกำลังโดนรักษาอยู่เหรอ สงสัยฉันจะตอบคำถามคุณไม่ได้หรอกนะ
Please, sign in.
กรุณาลงชื่อตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าคุณไม่ลงชื่อคุณก็จะไม่รู้ความทรงจำเกี่ยวกับอนาคตของคุณเลยนะ โอเค นี่มันเป็นการ save นะจ๊ะ โอเค new slot โอ เค
To ensure your future memories. This way, please.
เชิญทางนี้เลยค่ะ
โอ้ หมอไม่ชุบผมก่อนละหมอ ผมล้มทำไมหมอไม่ชุบผม หมอไล่ผมไปไหนเนี่ยหมอ
Smells like medicine.
หมอครับหมอจะให้ผมมาตรงไหนให้มาทำอะไร โอ้ย โอ้โหปิดโอ้โห เฮ้ยโอ้
You are all right. Please relax.
ยังเครียดหน้า โอเคดูเหมือนจะ
Please, have a seat.
ซีดนั่งลงปะวะ โอ้ หมอจะเอาน้ำเกลือมาห้อยให้ผมใช่ไหมเฮ้ย
What the hell?
นี่มันบ้าอะไรเนี่ยโอ้เอ้า เชียเนี่ ยเครื่องอะไรวะเนี่ย
You mustn't fight. This is for your own good.
อะไรอะ
No. Stop.
เราไอ้โปรดหยุดหยุดเถอะ โอ้โห อะไร
There now, you see? All better.
มันคืออะไร
Lady, am I going crazy?
เอ้า หมอช็อตหัวผม เอ้าแล้วไฟข้างนอกก็ไหม้เอ้า
Now, what makes you say that?
เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีหมอก็หัวร้อน เอ้า เรียบร้อยเอ้า
We're waiting.
กูตายเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยแค่เริ่มเกมมึงเอ้า อ๋อ เหมือนเป็นแค่ความฝันแล้วตื่นมาอยู่ในรถที่ตกเหวมาแล้วก็ระเบิดไปแล้ว แล้วคนอื่นอ่ะยังมีชีวิตรอดโอ้โหเลือดเลือดซะ เลือดเซอะซะโอ้ความฝันมึงช่างเหมือนจริงชิบหาย
Shit.
เวน เอ้ย
What the hell is going on?
โอ้นี่มันโอ้มีอะไร
Where am I?
โอเคโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษ เก็บมาเป็นยาใช่ไหม
Kidman, where are you?
โอเค V เป็นการ ใช้ของ กด V แค่ครั้งเดียวโอเค
Connolly!
เข้าไปอ๋อเป็นการฉีดยา โอเคขอบคุณครับ ไม่มีอะไรหรอเอาแล้วคนอื่นนะเฮ้ยมีของ โอ้โห สมอง น้ำยาสมองโอเคมันตอนนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะ ภาพช่างน่ากลัวเหลือเกินทำไมภาพเป็นอย่างนั้นนะ ขออนุญาต setting option graphic 1900 x 1080ก็ถูกแล้วนี่ scale enable disable เอา ไปตามทางก่อนแล้วกันโอ้โหภาพแม่ง เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อมี energy อยู่ริม ซ้ายบน ในป่าโอ้โห เมืองเกิดกาลกินีเอ้ยอะไรอะ อะไรอุ้ย มันคืออะไรโอ้โห F เป็นการต่อยคลิกก็ต่อยเหมือนกันตัวอะไรตายวะเนี่ย ไม่มีกล่อง อ๋อต่อยกล่องมีของนี่แหละความสมจริง โอเคจะนำยาสมองโอ้โหภาพไม่น่าเชื่อเป็นปี 2015 หรือ 2014 ไม่รู้ ว้าว ลงไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอลงไปข้างล่างอึ๊บโอเค ไปไหนไปทางเข้าให้เราเข้าในป่าแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ทางไหน โอ้โหไม่บอกเลยว่าเขาวงกตเฮ้ยนี่ไงมีแสงสว่าง แสงสุดท้ายมันคืออะไรเอ่ย ช่วยบอกฉันทีเถอะ โอ้เหวอุ้ย ไม่มีโอเคเก็บมา ตะเกียง เฮ้ยมีคนอยู่นะมันจะมีคน ตำรวจเฮ้ย คุณน่ะ ผมเราไปหาแต่มันไม่น่ามีคนมาอยู่ในเมืองเงี้ยโอ้โห ถลาย ถลกถลาย ไม้เสงแม่งน่ากลัวอย่างนั้น เอาไงดีอะมันไม่เหมือนคนที่กำลังจะกินอะไรเลยข้าวเลยนะ โอ้คุณตำรวจ คุณตำรวจครับโอ้โหมันเดินเอง โอ้โหขโมยปืนมีขโมยปืน6 นัด เวลิกูด ตำรวจคาร์ลี่โอ้โหเหี้ยมันแดกซอมบี้เปล่า เอาเล็งปืนไปก่อนได้ไหม อย่าหันมาโอ้โหคอขาดสมองเยิ้มแยะ มันเห็นกูแล้วโอ้โน โอ้ยเชี่ย ตายไหม ไม่เปลืองกระสุนไม่เปลืองกระสุนตายได้แล้ว
My God.
ตายได้แล้วไอ้เวน มันทำอะไรวะฮะฮะฮะ ตายแล้ว เข้าไปสำรวจของก่อน โอ้โหไอ้เวนเอ้ย ทุบทำลายข้าวของเฮ้ยมีของ เก็บมาโอเคได้น้ำยา ฮามาริสกด F เป็นการต่อย โอเคได้กระสุนมาขอบคุณครับ มันคงไม่ฟื้นมาใช่ไหม โอเคแล้วตะเกียงเราไปไหนอะ เราต้องเข้าไปในซอกโอ้โหเหมือนเคยมีคนมาอยู่แล้วซอมบี้มาตำรวจเวรเมื่อกี้มันมาบุก โอ้มีของไว้ คิวเป็นการ อ๋ออารมณ์เหมือนเปิดไฟฉายแต่มึงไม่ได้ถือไฟฉาย ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยตอนนี้มีสมอง เก็บมา มันคืออะไรวะ แต่น่าจะเป็นของที่สำคัญนั่นแหละไม่คงไม่ให้เราเก็บหรอกโอเคเฮ้ย อ๋อไม่ใช่มันไอ้คนบ้า
Hurts! Hurts!
คนบ้าไอ้นั้น บาดเจ็บ
Were you warning me about this?
อะไรวะเนี่ยอะไรลอยเต็มเลย
You were Leslie, right?
คืออะไรอะ
Police officer. Maybe I should help you. Should help you. Shit. How am I gonna Get you to a hospital. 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 Hospital!
อ้าวไอ้เหี้ย
What the fuck?
What the fuck <laughs> What the fuck กดอะไรวะ กดสัปดาห์เพื่อเป็นการซ่อมเอาออกโอเค ได้อะไรมาไม่รู้ อารมณ์เหมือนทักษะการซ่อมเหรอ โอเคจะตามมันไปเอาพูดถึงโรงพยาบาลปุ๊บแม่งหนี ว่อนไปเลยนะมึง โอเค ชิปเป็นการวิ่งโอเคของครับแหมทีตอนสู้ไอ้บูชเชอร์มันไม่กดเลยนะ มึงนี่มันจริงๆเลย โซ เฮ้ย โอ้โหมันตายอย่างเยอะเอ้ยมีของ มีไฟแช็กเผาศพได้เหรอ เฮ้ยนี่มันอะไรกันนี่ pick up ไฟแช็ก กด C เป็นการเผา C กดเลือกอาวุธเป็นการกดตรงไหนวะ1 2อ๋อ อ๋อ C เป็นการเผาโอเค ฉันได้ความรู้ใหม่แล้วสิ โอเคเผาศพเพื่อความแน่ใจอะไรทำนองนั้นใช่ไหม มันคงไม่มีอะไรแล้วหรอมั้งไอ้หนู แต่กันไว้ก็ดีกว่าแก้ว่ะ โอ้มันแพร่ มันช่าง ไงดี เอาเข้าอึ๊บไม่มีอะไรไหมมีอะไรไหมโมชิโมชิ เอ้ยคุณพยาบาล เข้ามาในกระจกเอ้ยประตูปิดเอง เอาไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งกลัวเก็บกันโอ้มีอะไรไม่รู้ มันคือ อารมณ์คล้ายๆสมุดบันทึก เราอ่านภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเพราะงั้นเราจะไม่สนใจ โอเคโอ้ย กูไม่ได้ดูประตูกระจกเลย
Shit.
เวยเนย แสงโอ้โห มึง เฮ้ยเอ้ยไม่ส่องไม่ส่องออกได้ไหม ออกไม่ได้อีก เอ้ย หรือเราควรส่อง ไม่มีทางไปที่ทางอื่นหรือมั้ง เราต้องส่องดูข้างใน วิ่งอ้าวโหอ้าวตกลงมันไหนเป็นความจริงอันไหนเป็นเรื่องโกหกกันวะ
Back here again.
ฮะตกลงไหนเป็นความจริงไหนเป็นความโกหก
Losing it.
ไม่มีความจริงเหรอ ในเกมนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลยเหรอ ยินเสียงเหมือนมีอะไร อันนี้คุณพยาบาลเขาอยู่ โอเค
I don't know if that was a bad dream or this is.
คุยมีอะไรมั้งเฮ้ย
Whatever is the matter?
โอ้โหแม่งโคตรอะไรวะ เอ้าเอ้ยแล้วกูเข้ามาในนี้เพื่ออะไร เพื่ออะไรกัน ตรงนี้มี อ๋อได้กระส่องแล้วเป็นการบาร์มาที่มิตินี้เหรอ ตัวนี้ก็ลงคล้ายๆอ๋อ มันคืออะไรวะที่เพิ่มเลือดหรืออะไรไม่น่าจะที่เพิ่มเลือดน่าจะเป็นการ เพิ่มสติปัญญาทำนองนั้นอ๋อเป็นการอัพ status นี่เอง โอเคจะอัพ ชีพจรโอ้โหมันต้องใช้ 3-4 พันเลยเหรอ ตั้งหลายพัน แท็บ โหใช้หลายพันเลยเหรอไม่เป็นไร เรายังไม่ทำ คือการเหมือนกับอารมณ์เขาเรียกอะไรวะ จิตใต้สำนึกอะไรทำนองนั้นโอเคแล้วเราก็ออกไปเลย การส่องกระจกเป็นการนำมาซึ่งโรงพยาบาลโอเคกลับมาที่เดิม นี่สอนให้รู้ว่าถ้ากระจกแตกถ้าเรา เตะไปแม่งเลย ถ้าส่องนานๆมันอาจจะเป็นการส่งมาโลกหนึ่งอีกโลกหนึ่งนั่นเอง The Evil Within ได้กล่าวไว้ ถ้าเราส่องกระจกแตก นะอันนะ โอเคเฮ้ย โอเคเปิดไฟก่อน ทำใจก่อนมันต้องมีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย no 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 Control Space Bar เป็นการ stealth แล้วก็ฆ่าใช่ไหม ยังไม่เห็นเรายังไม่เห็นเรา แทงสมองอีหนู ตายไปซะ โอเคลุงครับผมมาช่วยลุงแล้วนะ ขอทืบก่อนทืบเพื่อความแน่ใจ ว่ามันจะมีลุกขึ้นโอ้โหไส้ไหลไส้ไหลโอ้โหเตะโอ้โหเขาเตะ ลุงครับผมมาช่วยลุงแล้วลุงไปไหน ลุงเอาไอ้เหี้ยลุงหาย ลุงครับลุงเอาลุง โอ้ยเอ้ยลุงหนีกูไปแล้ว ลุงโง่อะไรไปหาลุงจริงๆมันซอมบี้น่าจะมาทางนี้ได้แต่เป็นโง่ ลุงผมไปหาลุงแล้วลุงรอผมก่อน โหลุงจ๋า โหมีไฟเผาด้วยสุดยอดโอเค โอเคเราจะถลำลึกเกินไปแล้ว โอเค เปิดออก เปิดออกเออเหอะปิดเอง ปิดเองซะด้วยโอ้ยมีของว่ะ โอ้ยมีเหล้าเฮ้ย ทำไมภาพมันซูมไป ลุงออกมาโอ้มีเลือดเต็มเลยอะ เดี๋ยวบอกลุงโดนกัด ไม่ตลกนะลุงลุงจะกลายร่างไปเป็นพวกมันไม่ได้นะ
Hey, are you guys from around here?
เฮ้ are you guys
I don't know where.
เดี๋ยวมันกระจกแตกแสงนั้นใช่ไหม เฮ้ย แสงเอา เดี๋ยวบอกแล้วลูกไกลล่างไม่เอานะ อีโวเซลอีโวโอ้โหไม่บอกกูนึกว่าบิว โอ้โหเวรกรรมสัมซ่อน ทำไมลุงมีลวดหนามเอา ไอ้เชี่ย Holy shit ขอเก็บมาก่อน เอาอันนี้ไปก่อน ตายไหม ไม่ตายอีกเหรอ ตายเถอะโอ้โห โอ้โห มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น ไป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  ค่อยขึ้นค่อยๆค่อยๆ S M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  เต็มหัวแล้วลุง ลุงทำให้ผมเปลืองกระสุนลุงรู้ไหม โอเคลุง ลุงตายยังไม่รู้เหมือนกันแต่ผมขอกระทืบแม่งก่อน แต่ลูกศิษย์ลุงอะยังมีชีวิตอยู่ไหม ยังมีชีวิตอยู่ไหมตายไปแล้วแหละพุทธานะ แล้วเหล้าโอเคเก็บเหล้ามาก่อนอาจจะมีประโยชน์อะไรเราใช้ โอเค โอเค การเปลี่ยนของก็ตรงไหนวะ เปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหมแต่ก็เก็บไว้ก่อนเถอะ อาจจะใช้อะไรได้ ลุงจ๋าลุงทำร้ายผมแบบนี้ได้ยังไง เฮ้ยนี่มีของให้เราแก้กับดักใช่ไหม เฮ้ย อ๋อเข้าใจแล้วว่ามันคืออะไร โถโถโถ เดี๋ยว เราจะฮิวยาเราต้องฮิวกันตรงไหนวะ ฮิว F F ไม่ใช่ E Q เปิดไฟ Z แท็บปะวะ แท็บไม่ใช่โอ้ให้มันเลือกเป็น generate ได้ไหม ปลาเจ็บล้มตายกันเป็นระนาว เปิดดีๆจริงๆเปิดดีๆก็ได้แต่เราชอบเตะไง เรามัน เอาเปิดทำลายไม่ได้แล้ว ลุงผมต้องการของลุงเฮ้ยใคร มันคงไม่ลุกขึ้นมาแล้วมากัดเราหรอกใช่ไหมเชิงเทียน โอเคมีไฟแช็ก เก็บมาก่อนเอาซีเผาไว้ก่อนแล้วกัน ขอไป การเผาอาจจะเป็นทางที่ดีที่สุดก็ได้ โอ้มีกระสุน thank you ครับ ขอบคุณครับ คอนโทรลอ๋อมีที่แอบในนี้มันต้องมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่ให้เราปะทะใช่ไหม โอ้ อย่า อย่าอย่า ผมไม่ใช่เทวดา โอเคเราจะต้องเจอกับอะไรปั๊มยาโอ้โห ปั๊มยามันปั๊มตรงไหนวะ H เหรอ H I I เติมศูนย์ก่อนก็ได้ ไม่ใช่นี้ F F ไม่ใช่ ปั๊มยาปั๊มตรงไหนช่างมันแล้วกันเราจะเล่นแบบโนปั๊มยา ตอนนี้มันระเบิดไปแล้วโอเคเราไปข้างหลังบ้านแล้วกัน ข้างหลังบ้านจะไม่มีอะไรนะ ลุงเวนตะไลนั่นก็น่าจะ ไม่ฟื้นนั่นแหละโดนกระทืบขนาดนั้น โอเคได้ สมุดบันทึกเหรอ สมุดอะไรไม่รู้ เอาที่ลุงหาย มาชีเด โอเคมันมีอีกทางให้เราไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่น่าจะเป็นคนปกติหรือเปล่าไม่น่าใช่ อย่างนี้คิวก่อนเลย คิวก่อนเลย checkpoint แล้วเราจะไป stealth ฆ่าไอเวนนั่นก็ stealth ฆ่าใครก่อนดีโอ้โห มันมี เอาไป เห็นรู้เหรอ รอ ล่อมันล่อมันล่อมัน ล่อมาล่อมา ไม่เห็นมันยังไม่เห็น มาใกล้ๆก่อนเราจะเข้าไปเตลแล้วก็หักคอแม่ง จะไปเปิดกระสุน ตายซะตายซะตายซะ เต็มคอเต็มหัวเราะ เรียบร้อยโอเค น่าจะตายแหละโดนขนาดนี้นะ มีการเบิร์นด้วยเหรอเฮ้ยอะไรน้ำเน่ามันคืออะไรอะ ซีไป เบิร์นบีบีเบิร์น โอเค โอเคจะไม่ผิดข้างในมันมีตัวหนึ่ง ใช่นั่นไงตัวหนึ่ง เฮ้ยเอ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 ้ย เผาเอ้ยเราเผานี่ได้เหรอ เผาเพื่อเรียกร้องความสนใจก่อนแล้วกัน เฮ้ยนี่ไง อ๋อ นี่ไงโอเคใช้ก่อนใช้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของเรา โอเคเราจะค่อยๆสเตลไปแล้วก็ฆ่ามันนะ มันอยู่ไหน อยู่นี่มันเห็นเรายัง น่าจะยังไม่เห็นมันกำลังตามหาอยู่ เต็มหัวเต็มเรียบร้อยตายซะ ไม่ได้อย่างนี้ดิโอเคเก็บ ไฟมา โอเคขวดนี่ไงสิ่งที่เราต้องการเอ้ยไฟมาก่อนดีกว่า เราจะเผาหมู่บ้านเวนี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว C ใช้ burn ได้ใช่ไหม C ไปเลย C ไปเลย burn ไปเลย burn ไปเลย เผาให้หมดให้มันวอดวาย เผาให้มันวอดวายไปซะ เออ มีกับดักหมีอยู่ control spacebar เป็นการแก้กับดัก โอเคแก้กับดักเอ้ย โอเคเราจะ ค่อยๆเตลมันนะ นี่มีระเบิดอยู่วิธีแก้ อ๋อแก้นู้น แก้นี่ก่อน แก้นี่ โอเคโอ้โหเวียนเอ้ย นี่มานี่มานี่มาเห็นไหมเห็นกูไหมเห็นกูไหม เห็นกูไหมอ่ะโอ้โหมันไม่เห็นน่ะ โอเค โอเคโอ้เฮ้ยมันเห็นเรา เห็นแล้วมันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มานี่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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ โง่ โง่ควายทุย เนี่ยที่เขาเรียกว่าคนฉลาดชาติเจริญ โอเคดูเหมือนมันจะไม่มีอะไรแล้วเราไปแก้กับดักหมีกันแล้วกัน โอเคแล้วก็ดักหมีก็จะค่อยๆย่อยสลายไปแล้ว โอ้โหมีระเบิด เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว ใครมันมองกูอยู่ มองกูอยู่ตรงไหนอะ มองอยู่ตรงไหน เสียงเหมือนมีอะไรเดิน มันแอบมองกูอยู่ตรงไหนวะ ในนี้เหรอ อ๋อนี่ไงในนั้น โอเคค่อยๆ stealth เข้าไปก่อน stealth นี่อย่าหันมันนะ อย่าหันมันนะอย่าหันมันนะ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ นี่แหละเกม stealth ที่แท้ true เต็มหัว โอ้ ไฟแช็กให้ฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมีน้ำเขียวเอาไว้อัพของ โอเคน้ำเขียว ไปแก้ระเบิดก่อนแล้วกัน แก้ระเบิดแก้ระเบิดต้องแก้ตรงนี้ โอเคแก้ไป โอเคแก้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เหมือนไฟจะใช้สามารถใช้โจมตีได้ โอเคตอนนี้เราก็ออกมาตรงนี้ได้ โอเคเฮ้ย คงไม่รู้หรอกเชื่อดิ โอ้ย Holy shit เร็ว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  โอ้โหไอ้เชี่ยเอ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ เจ็บเจ็บ โอ้ยไอ้เชี่ยลงไปแล้วกัน
Out of ammo.
โถ ยกระสุนไม่มีกระสุนหมดกระสุนหมด เอามันหายไปไหน กระสุนหมดกระสุนหมด กระสุนหมดไอ้เวนไอ้เวนไอ้เวน เวนโอ้โห เกือบตาย เกือบตาย โอเคแตกยาชุบ ชุบด่วนๆ โอเคกด spacebar เป็นการ นี่ก็กดค้างได้นะ อ๋อกดไม่ได้ต้องกดหมุนรัวๆ เป็นการโอ้โหไอ้ โคตรเหนื่อย โอเคได้ยามาแล้ว thank you ครับแต่ยากระสุนหมดแล้วอะคงเล่นแผน stealth ใช่ไหม โอเค เฮ้ยโอ้มันจะไม่ให้เรากลับเลยใช่ไหม มีการเช็ค checkpoint มันเหมือนจะ มีไฟเอ้ยเสียงอะไร คอยเตียวกันดีกว่าเตียวเตียวเตียว
Good God.
โอ้พระเจ้า
That's right. Just keep doing what you're doing.
มันเห็นกูด้วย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 โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันเห็นกูทำไงดี ทำไงดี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 พระเจ้า พระเจ้าทำไงดี โอ้มันเห็นกู หาเอ้ย หาเอ้ยมันเห็นกูเอาไงดี หลังไฟก่อน ได้ไหมได้ไหมหลังไฟจะช่วยไหมวะ โอ้มันไม่แพ้ไฟมันเป็นแค่ฉากง่อยๆวิ่งเข้าไปโอ้โหในหมู่บ้านโอ้โหเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเลยพระเอกของฉัน เวนเอ้ย เร็วเข้าเร็วเข้ารีบเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านขอให้ปลอดภัย โอ้ my god โอ้โหเร็วเลย
God damn it!
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย กระโดดไปยัง assassin เรือมีเรือโอ้โหเฮ้ยมีคนช่วยอ๋อกระสุนกูจำได้กระสุนกูหมดโอ้ยอ้วน โอ้โหมันมีการสไลด์ลงน้ำ เหมือนมันจะไม่ค่อยกล้าโดดลงมานะ แต่มีการถือไฟนี่คือว่าฉลาดมากฉลาดแบบอัจฉริยะ โอเคแหละครับสำหรับ chapter 2 ก็เป็นการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดเข้ามาใน Fan Page ของผมด้วยซึ่ง ลิงก์อยู่ใต้ description description แปลว่าอะไรวะช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันอยู่ใต้คอมเมนต์ ใต้เพิ่มเติมนั่นแหละสักอัน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ